การพัฒนาชุมชนเป็นภาคส่วนหนึ่งที่ร่วมดำเนินการเพื่อขจัดปัญหาความยากจน โดยการใช้กระบวนการให้การศึกษาชุมชน และยึดหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้วยการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งโครงการนี้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยมุ่งเป้าหมายไปที่ครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ จปฐ ตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ด้วยการสนับสนุนเงินทุนไปลงทุนประกอบอาชีพ เพื่อให้มีการเพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และเพื่อสนับสนุนนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยให้ความสำคัญ มุ่งแก้ไขให้หมดไป และมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อคนจนมาโดยตลอด โครงการ กขคจ ถือเป็นภารกิจสำคัญที่จะต้องร่วมกันดำเนินการต่อไป จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย คือไม่มีความยากจนในหมู่ประชาชนคนไทย จากการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ประสบปัญหาในการดำเนินงานจำนวน สิบห้ากองทุน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกะพ้อ จึงกำหนดจัดทำโครงการบริหารจัดการกองทุน กขคจ ให้มีประสิทธิภาพ เพื่อจะได้ให้ประชาชนมีเงินทุนไปลงทุนประกอบอาชีพ เพื่อให้มีการเพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และเพื่อสนับสนุนนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจน วัตถุประสงค์ของการทำโครงการ หนึ่ง เพื่อทบทวนความรู้ ความเข้าใจ และสร้างความตระหนักในการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน แก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะกรรมการกองทุน กขคจ สอง เพื่อให้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาของโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นไปในทิศทางเดียวกัน สาม เพื่อพัฒนากองทุน กขคจ ให้เกิดประสิทธิภาพ และเป็นแหล่งทุนในการประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ผลการดำเนินบริหารจัดการกองทุน กขคจ การบริหารจัดการกองทุน กขคจ ของอำเภอกะพ้อ จำนวน สิบห้า หมู่บ้าน หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่ล้านสองแสน บาท ในพื้นที่อำเภอกะพ้อทั้ง สาม ตำบล ประกอบด้วย ตำบลกะรุบี จำนวน สอง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง และหมู่ที่ เจ็ด ตำบลตะโละดือรามัน จำนวน หก หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ เก้า ตำบลปล่องหอย จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ แปด หมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ สิบ จากการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ประสบปัญหาในการดำเนินงานจำนวน สิบห้ากองทุน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอกะพ้อ สนับสนุนการขับเคลื่อนเงินทุนชุมชนให้มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาความยากจนในชุมชน โดยการตรวจสุขภาพกองทุน กขคจ ทีมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนลงพื้นที่ติดตามและตรวจสอบ พบว่ามีปัญหาเรื่องการบริหารกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน มีปัญหาขาดการชำระเงินคืน เป็นระยะเวลานานกว่า ยี่สิบ ปี สามารถสรุปปัญหาได้ดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการหมดวาระนานแล้ว และกองทุน กขคจ ไม่มีการเคลื่อนไหว ขาดการชำระเงินเป็นระยะเวลานาน ครัวเรือนเป้าหมายลืม และจำไม่ได้ว่าได้ยืมเงินโครงการ กขคจ สอง ครัวเรือนเป้าหมายที่ยืมเงินแล้วไม่ส่งคืนตามสัญญา หรือค้างชำระเกินกว่าที่ระบุตามสัญญา สาม สมุดบัญชีกองทุน กขคจ สูญหาย ขาดหลักฐานทะเบียนเอกสารต่างๆในการดำเนินงาน และการจัดทำบัญชีต่างๆไม่เป็นปัจจุบัน สี่ ประธานกรรมการนำเงินที่สมาชิกชำระคืน ไม่นำเงินเข้าบัญชีธนาคาร โดยนำเงินไปใช้ส่วนตัว ขั้นตอนวิธีการดำเนินการแก้ปัญหาโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หนึ่ง ดำเนินการตรวจสอบการดำเนินงานโครงการ กขคจ ทั้งหมด สิบห้ากองทุน สอง ประชุมชี้แจงสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ประชุมพัฒนากรประจำเดือนโดยกำหนดระเบียบวาระการประชุมเกี่ยวกับโครงการ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะเพื่อนำเสนอที่ประชุมประจำเดือนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สาม จัดทีมงานเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมกับคณะกรรมการเครือข่าย กขคจ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน และลงพื้นที่ในการแก้ไขปัญหา และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหากองทุน กขคจ สี่ ทีมงานพัฒนาชุมชนร่วมกับผู้นำชุมชน คณะกรรมการกองทุน กขคจ สมาชิกครัวเรือนเป้าหมาย ค้นหาสาเหตุของปัญหา และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา ห้า สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจัดทำคำสั่งอำเภอ โดยนายอำเภอเป็นผู้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกระดับ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุน กขคจ ให้มีประสิทธิภาพ หก กำหนดแผนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน และมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน หกจุดหนึ่ง กำหนดจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อรับทราบความเป็นมาของโครงการ กขคจ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบทะเบียนลูกหนี้ของแต่ละกองทุนว่ายังมีชีวิต เสียชีวิต หรือย้ายออกจากพื้นที่ หกจุดสอง จัดประชุมครัวเรือนเป้าหมายหรือทายาท เพื่อรับทราบการดำเนินงานโครงการ กขคจ และการยืมเงินของครัวเรือนเป้าหมายตามเอกสารหลักฐานที่ปรากฏ พร้อมจัดทำรับสภาพหนี้ของครัวเรือนเป้าหมายและทายาท เพื่อร่วมกันหาแนวทางในการชำระเงินคืนแก่คณะกรรมการกองทุน กขคจ โดยกำหนดให้ชำระภายในระยะเวลา สาม ปีโดยไม่มีดอกเบี้ย โดยให้แต่ละหมู่บ้านกำหนดส่งเงิน เช่น ทุกวันที่ สิบ สิบสอง สิบห้า หรือ ยี่สิบ ของเดือน กองทุน กขคจ มีครัวเรือนเป้าหมายที่จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้กับคณะกรรมการกองทุน กขคจ จำนวน หก หมู่บ้าน มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง หมู่บ้านกองทุน กขคจ บ้านเจาะกะพ้อใน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกะรุบี จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้จำนวน ยี่สิบสาม ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาท สอง หมู่บ้านกองทุน กขคจ บ้านเบือแต หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตะโละเดรามัน จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้จำนวน ยี่สิบ ราย เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท สาม หมู่บ้านกองทุน กขคจ บ้านบางโงสามเมาะ หมู่ที่ สาม ตำบลปล่องหอย จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้จำนวน สิบหก ราย เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท สี่ หมู่บ้านกองทุน กขคจ บ้านมอแซง หมู่ที่ สี่ ตำบลปล่องหอย จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้จำนวน สิบ ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ห้า หมู่บ้านกองทุน กขคจ บ้านมือลอ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลปล่องหอย จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้จำนวน สิบห้า ราย เป็นเงิน สองแสนสองหมื่ นสามพัน บาท เจ็ด หมู่บ้านตะโละโต๊ะและ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตะโละดือรามัน จัดทำหนังสือรับสภาพหนี้จำนวน สามสิบ ราย เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท มีการรับสภาพหนี้ หก กองทุน จาก สิบห้ากองทุน เป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท คิดเป็น สามสิบจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ มีกองทุน กขคจ ที่มีเงินทุนเสียหายจำนวน สอง กองทุน คือกองทุน กขคจ บ้านบาโง หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลกะรุบี เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท กองทุน กขคจ บ้านบือแนลาแล หมู่ที่ แปด ตำบลปล่องหอย เป็นเงิน สองแสนแปดหมื่น บาท จากการติดตามการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน แก่คณะกรรมการกองทุน กขคจ ในการส่งชำระเงินยืมของครัวเรือนเป้าหมายในการจัดออกใบเสร็จรับเงินยืม กขคจ ให้แก่ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน ห้า หมู่บ้านดังนี้ กองทุน กขคจ บ้านบาโงสาโมะ หมู่ที่ สาม ตำบลปล่องหอย มีครัวเรือนนำเงินมาชำระคืนจำนวน สิบห้า ราย เป็นเงิน สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท โดยชำระเงินทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา กองทุน กขคจ บ้านเจาะกะพ้อใน หมู่ที่ เจ็ด ตำบลกะรุบี มีครัวเรือนนำเงินมาชำระคืนจำนวน ยี่สิบสาม ราย เป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท โดยชำระเงินทุกวันที่ สิบสอง ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา กองทุน กขคจ บ้านบือแต หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตะโละดือรามัน มีครัวเรือนนำเงินมาชำระคืนจำนวน เก้า ราย เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท โดยชำระเงินทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา กองทุน กขคจ บ้านมือลอ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลปล่องหอย มีครัวเรือนนำเงินมาชำระคืนจำนวน สิบเอ็ด ครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาท โดยชำระทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกา กองทุน กขคจ บ้านตะโละโต๊ะและ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตะโละดือรามัน มีครัวเรือนนำเงินมาชำระคืนจำนวน สิบห้า ราย เป็นเงิน หกพันเก้าสิบ บาท โดยชำระทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา แปด นำเสนอรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับ โดยจัดทำบันทึกข้อความรายงานผลการดำเนินงานให้นายอำเภอรับทราบ และประสานการดำเนินงานในการตรวจสอบเลขที่บัญชีของกองทุน กขคจ จากผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสายบุรี